ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรเด่นสิบบนตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้งวดแรกนะฮะเด่นสิบบนตัวเดียว นะครับก็เข้าตามนี้เลยนะสมาชิกเดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำแจกสมาชิกเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นสูตรแรกในคลิปนี้ก็คือสูตรเด่นสิบบนตัวเดียว แล้วก็มาต่อกันด้วย สูตรที่สองในคลิปนี้ก็คือสูตรสิบบนสองตัว มาหนึ่งตัวก็คือสูตรสิบบนสองตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะสมาชิกนะก็ คลิปนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสองสูตรจะเป็นสูตรสิบบนตัวเดียวกับสูตรสิบบนสองตัวนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมก็จะนำ นะฮะ สองสูตรนี้มาประกบ กันว่า จะได้สิบบน ตัวไหนนะฮะชนกันนะฮะสองสูตรนี้นะสมาชิกนะก็คำนวณลงให้เป็นงวดแรกนะสมาชิกก็ดูให้มันจบนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ <coughs> โทษทีฮะสมาชิก <coughs> แล้วก็มาดูนะฮะเด่น สิบบน นะฮะตัวเดียวก่อนนะสมาชิกนะ นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ สิบบนตัวเดียวช่องแอดทร นักคำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรก นะครับคำนวณตามสูตรตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วได้ตามนี้จริงนะฮะเดี๋ยวมีวิธีทำให้สมาชิกนะฮะมาดูก่อนก่อนเลยงวดแรกนะฮะ สูตรสิบบนตัวเดียวสูตรได้เลขเจ็ดนะครับพอออกเจ็ด ผลออกสามเจ็ดสองนะวันนี้ก็เจ็ดนะสมาชิกนะก็มาที่หลักสิบบน นะครับ ก็ถูกเป็นงวด แรกถูกงวดที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่สูตรสิบบนตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะให้สมาชิก พินิจพิเคราะห์พิจารณานะครับดีๆนะฮะสู่งวดที่สองสูตรได้เลขสามนะครับผลออกศูนย์สามเจ็ดนะงวดนี้ศูนย์ สามนะครับก็มาที่หลักสิบ ก็ถูกเป็นงวดที่สองตามสูตรนะครับสมาชิกนะ อ่ะมาต่อกันงวดที่สามนะฮะงวดที่สามสูตรได้เลขหกนะครับผลออกเจ็ดหกหนึ่งนะ งวดนี้หลักสิบบนตัวเดียวก็คือเลขหกนะฮะก็ออกมาตรงตามปกที่เลข หลักสิบนะครับออกเจ็ดหกหนึ่งนะฮะ ก็ถูกเป็นงวดที่สามงวดที่สี่นะฮะสูตรได้เลขห้านะสมาชิกนะผลออกสองห้าแปด นะครับห้าก็มาที่หลักสิบ นะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่ สี่ นะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้านะสมาชิกสูตรได้เลขสามนะฮะก็ดอกสองสามห้า สิบบนเพียวๆเน้นๆนะสมาชิกไม่รู้จะมาหรือเปล่า นะครับ ก็เข้าตามนี้นะสมาชิกนะสถิติย้อนหลังนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเข้ามาห้างวดงวดที่หกก็คืองวดที่ผ่านมานะฮะสูตรได้เลขหกนะพอดอกศูนย์หกแปด หกก็มาที่หลักสิบอีกตามสูตร หลักสิบนะก็ถูกเป็นงวดที่หกนะสมาชิกหกงวดรวดหกงวดซ้อนๆนะงวดที่เจ็ดงวดที่จะถึงนี้ งวด ตอนรับปีใหม่งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้านะสมาชิกนะอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำนะฮะสมาชิกนะสมาชิกแคปสูตรไว้ด้วยใครที่ชอบคิดชอบคำนวณ นะครับ ก็ <coughs> มีสูตรทุกคลิปมีนะฮะสมาชิกนะ ช่วงคำนวณเสร็จแล้วก็คำนวณย้อนหลังเสร็จแล้วก็จะมาแจกสูตร นะครับ อ่ะงวดนี้สูตรหลักสิบบนตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะ ก็ นำหลักแสนนะฮะบวกกันห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ก็หมายความว่าเอาเลขแปดเนี่ยบวกกันห้าครั้งก่อนนะฮะหลักแสนห้าครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย นะครับเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่สองครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกเลขห้าคงที่เอ่อเลขห้าคงที่นะฮะสมาชิกนะ อ่ะสมาชิกลองบวกดูนะเลขแปดบวกกันห้าครั้งแล้วก็มาบวกเลขหนึ่งนี่สองครั้งแล้วก็มาบวกเลขสี่หนึ่งครั้งแล้วได้เท่าไหร่มาบวกเลขห้าคงที่นะวันนี้ผมทบทวนดีแล้วนะฮะหลายรอบแล้วลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ก็หมายความว่าหลักสิบบน ตัวเดียวก็คือเลขหนึ่งงวดนี้นะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เลยนะสมาชิกนะ นะครับ สมาชิกลองแคปสูตรแล้วก็ลองไปย้อนดู นะครับ นะครับว่าจะได้ตามที่ผมคำนวณหรือเปล่านะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสูตรเด่นสิบบนตัวเดียว วันนี้ได้เลขหนึ่งนะสมาชิกนะอ่ะไปเติมเลย นะครับ นะครับก็อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะให้ไปวิเคราะห์พิจารณาเองด้วยตัวของสมาชิกนะครับงวดนี้ตามสูตรได้เลขหนึ่ง นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะก็ผมก็ได้ทำตามสูตรมามาแจกจ่ายสมาชิก นะครับได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด นะครับสมาชิกนะก็พิจารณาเอาตามนี้อ่ะผ่านไปเด่นสิบบนตัวเดียวแคปไว้ฮะงวดนี้ได้เลขหนึ่งนะเอามาดูสูตรที่สองนะฮะจะมีเลขหนึ่งหรือเปล่าถ้ามีเลขหนึ่งก็ ก็ก็แสดงว่าชนกันนะ มาดู สูตรที่สองใน คลิปนี้ก็คือ สูตรสิบบนสองตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบบนตัวเดียวแล้วก็มาสิบบนสองตัวมาดูกันต่อเลยสิบบนสองตัวนะสมาชิกนะ เดี๋ยวจะมีวิธีทำให้เหมือนเดิมนะ อ่ะ งวดแรกนะสูตรได้เลขเจ็ดเลขเก้านะสมาชิกนะผลออกสามเจ็ดสองหลักสิบบนสองตัวนะฮะสูตรนี้นะก็มาที่เลขเจ็ดนะ เจ็ดก็มาที่หลักสิบนะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวด งวดที่หนึ่ง นะครับ มาต่อกันงวดที่สองงวดที่สองสูตรหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะผลออกศูนย์สามเจ็ด นะครับงวดนี้ก็สามก็มาที่หลักสิบนะสมาชิกนะ ก็ถูกเป็นงวดที่สอง นะสมาชิก อ่ะไปต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะ งวดที่สามสูตรได้หกกับแปดนะผลออกเจ็ด หกหนึ่งนะงวดนี้ก็มาที่เลขหกหลักสิบนะสองตัวมาหนึ่งตัวมาที่เลขหก นะก็ถูกเป็นงวดที่สองนะสมาชิกว่าถูกเป็นงวดที่สามนะ <coughs> นะครับ ก็ไม่รู้ผมจะรีบไปไหนนะจะรีบพูดแล้วก็จะรีบเขียนจะรีบเสร็จ นะครับ ก็ไม่รู้กับตัวเองเหมือนกัน นะครับ ก็ทั้งทั้งที่ก็ไม่มีอะไรนะครับ นะก็กลัวสมาชิกเอ่อหรือหรือผมจะกลัวสมาชิกรำคาญก็ไม่รู้รีบๆพูดรีบๆ เขียนแล้วก็รีบๆจบ <laughs> สมาชิก <laughs> ถ้าถ้ายังไงถ้ารำคาญผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับผมอยากให้สมาชิกรู้ที่ไปที่มานะครับว่าเลขสมมติเลขสองตัวเนี่ยหลักสิบเนี่ยแถวไหนมันจะมาอะไรประมาณเนี้ยมันมาจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวก็มีวิธีคิดสูตรอะไรแบบนี้นะผมอยากให้ให้สมาชิกรู้ รู้ที่ไปที่มาให้มันอย่างชัดเจนก็ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะอ่ะมาต่อกัน นะครับ งวดที่สี่นะฮะสูตรได้สามกับห้าสิบบนได้สามกับห้ามาตัวหนึ่งอ่ะผลออกสองห้าแปดวันนี้ก็ ห้าก็มาที่หลักสิบนะสมาชิก นะครับ ก็ตรงตามปกนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวหลักสิบบนนะครับ อ่ะงวด ต่อมานะสูตรได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับผลออกสองสามห้านะวันนี้สามก็มาที่หลักสิบ สมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่ ห้านะสมาชิกนะอ่ะงวดต่อมางวดที่ผ่านมานะก็คืองวดที่ สูตรได้หกกับแปดนะผลออกศูนย์หกแปดนะงวดนี้มาทั้งหกทั้งแปดเลยแต่มันเป็นสูตรสิบบนนะฮะก็เอาแค่เลขหกก็คือหลักสิบบนเลขแปดก็แถมมาที่หลักหน่วยนะสมาชิกนะก็ไม่เอาเอาที่หลักสิบนะสมาชิกนะก็ถูก นะครับหกงวดรวดหกงวดซ้อนๆสำหรับสูตรสิบ สูตรสิบบนสองตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นสูตรใหม่ สมาชิกนะสูตรใหม่ สูตรใหม่ทั้งสองสูตรแล้วนะฮะสมาชิกนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะ <coughs> สูตรที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกัน ตัวเดียว นะสูตร สิบตัวเดียวอันนี้ อ่ะ วันนี้ สูตรสิบบนสองตัวนี้นะฮะจะได้ตัวไหนก็ไป ดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะสมาชิกนะอ่ะ นะสมาชิกนะอ่ะวิธีทำนะสมาชิกนะ นำหลักแสน หนึ่งครั้งอ่านำหลักแสน หนึ่งครั้งมาบวกหลัก หน่วยสิบร้อยพันมาบวกหลักพันอีกห้าครั้งโอ้ผมได้นับแบบนี้เลยนะสมาชิก คำนวณสูตรไปคำนวณสูตรมานะหลง ไม่รู้ตัวไหนหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสน <laughs> ต้องนับเอานะ อ่ะเอาใหม่ฮะสมาชิก นำหลักหมื่นหลักหมื่นนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะฮะมาบวก ว่าหาผิดอีกแล้วตัวทีฮะสมาชิกเอาใหม่เอาใหม่ฮะนำหลักแสน หนึ่งครั้ง นะฮะมาบวกหลักพันนี่ห้าครั้ง นะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเก้าคงที่ นะสมาชิกนะลองไล่มาดูนะสมาชิกนะงวดนี้จะตกลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะฮะก็เอาเลขหนึ่งมาวางไว้ตำแหน่งแรกนะหนึ่งบวกเพิ่มเป็นสองแต้มก็จะได้เลขสามงวดนี้สูตรสิบล่างสูตรที่สองสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะสมาชิกนะ นะครับก็ <coughs> นะครับไปติดสูตร นะครับ เดี๋ยวมาเทียบให้ดู ติดที่เลขหนึ่งนะครับสองสูตรนะครับสิบบนนะฮะสองสูตรติดที่เลขหนึ่งไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะสมาชิกก็พิจารณาเอาสมาชิกแคปสูตรนี้ไว้ก่อนนะฮะ สูตรสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวจะเป็นสูตรที่สองในคลิปนี้นะครับ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยเอาไปเติมเลยนะสมาชิกนะ นะครับงวดนี้ได้เลขหนึ่งเลขสามนะสมาชิกนะสิบบน คำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกพิจารณาดีๆนะครับก่อนที่จะนำไปใช้นะสมาชิกนะ งวดนี้ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดนะทับหนึ่งทับหกห้าทับหกห้านะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกเทียบให้ดู นะก่อนที่จะจบในคลิปนี้ก็มาเทียบนะ อ่ะ สูตรสิบบนนะครับ นะ สูตรสิบบนแบบสองตัวแล้วก็สูตรสิบบนแบบตัวเดียวนะสมาชิกนะ ก็เดินมาทั้งหมดเดินมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดรวดอันนี้ก็หกงวดรวดเหมือนกันอันนี้สูตรสิบบนตัวเดียวอันนี้สูตรสิบบนสองตัว งวดนี้ ชนกันที่เลขหนึ่ง นะสมาชิกนะสูตรสิบบน อันนี้ว่าตามสูตรนะสมาชิกนะว่าตามสูตรสองสูตรนี้เท่านั้นนะ ครับชนกันที่เลขหนึ่งจะมาหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาอันนี้ผมเทียบให้แล้วสองสูตรนะสูตรหลักสิบบนงวดนี้งวดประจำวันที่สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับหกห้านะครับช่วงวันที่เลขหนึ่งก็ให้สมาชิกพิจารณาเอา นะฮะดีๆนะสมาชิกพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยผมก็ได้แต่คิดคำนวณตามสูตรนะฮะสูตรผมคุ้มก็แจกไปเรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะก็ มีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกอย่างชัดเจนนะขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ยังติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ <coughs> คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสมาชิกนะอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบนะสิบบนตัวเดียวได้เลขหนึ่งสิบบนสองตัวได้เลขหนึ่งกับเลขสามชนกันที่เลขหนึ่งก็ตามนี้นะฮะคลิปนี้ นะพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรอะไรสมาชิก วันนี้สูตรสิบบนนะพรุ่งนี้เดี๋ยวไปสูตรหลักหน่วยบนแล้วกันนะฮะสมาชิกนะก็จะได้ต่อเนื่องกันเลย ครับ สูตรหลักสิบบนว่าวันนี้สูตรหลักสิบบนตัวเดียวกับสูตรหลักสิบบนสองตัว นะครับชมกันที่เลขหนึ่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะนำสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียว แล้วก็สูตรหลักหน่วยบนสองตัวนำมาประกบคู่ชุดให้แบบนี้เลยแบบสิบบน ในคลิปนี้เลยนะฮะสมาชิกก็ฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้หลักหน่วยบนนะครับตัวเดียวนะครับก็ฝากติดตามนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ